สองหนุ่มคะวันนี้เป็นยังไงคะกับ อี พี Special
โอ้ยก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆก่อนแล้วกันสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วมชม Special อี พี กับเราในวันนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะพี่จ๊อบ
สุดๆเลยสุดๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อ่ะ ใช่ ก็ Special อี พี วันนี้อ่ะพี่ๆอยากรู้อะไรดีกว่า
อ่า
คราวที่แล้วเราคุกเข่าขอแต่งงานกัน
อ่ะ
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ อี พี สิบสองใช่ไหม
อืมวันนี้คือผู้เชิญพวกพี่มาร่วมงานแต่งหรือว่าไงคะ
ก็รอดูครับ
<laughs>
รอดูให้บอกตอนนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆไม่ได้ดูอะไร เดี๋ยวพี่ๆแอบ spoil ก่อนจะไม่ตื่นเต้น
ใช่ใช่ใช่
เออเอาถ้าอย่างนั้นจะเห็นอะไรในวันนี้ล่ะถ้างั้น
เป็นความหวานอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่าฮะ
หรืออาจจะเห็นในสิ่งที่พี่แอบถามเอาไว้หรือเปล่า
คือ
ก็เรื่องเมื่อกี้เลยพี่พี่ถามเมื่อกี้เลย ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ก็อยากให้
ก็ไม่รู้
ก็ให้ทุกคนรอดูนะครับ
มาขนาดนี้แล้วล่ะต้องนิดนึงแล้วไหม
จะแต่งไหมนะหรือไม่แต่งนะ
ไม่รู้ดิ
จะแต่งกันแบบไหนดี
<laughs>
แต่งกันแบบไหน เราเรามี choice ในการแต่งงานด้วยเหรอครับแบบว่ามี type ของการแต่งอ่ะ
มีธีมไหมมีธีมไหม
อาจจะเป็นธีมสีอะไรดี
เออ
ธีมสีอะไรดี วันนี้ อ่ะธีมสีขาวสีขาว
อ่าสีขาวครับสีขาวนะฮะ
อืม
ครับ
ตามสไตล์ความรักแบบเฟื่องนครครับแบบว่ารักแบบใสๆฮะเออ
อ่า
อืม
ใส่กี่โมงครับ
ใส <laughs> อ้าวน้องกลมใสไม่ใช่เหรอ
ใส่กี่โมง มีแต่คนถามว่าใส่กี่โมง
มีอะไรที่แฟนๆคาดหวังว่าแบบเหมือนเขาแบบว่าเอ่อ เดาๆกันว่าจะได้เห็นอะไรนี่คือมีโอกาสที่จะเดาถูกกันบ้างไหม
อืม
อ่ะแฟนๆเดาอะไรมาบ้างอะครับ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
อาจจะเดาถูก
อ่าต้องถามว่าส่องดูหรือเปล่า
แต่ว่ารสชาติของความ รสชาติในซีนอ่ะรับรองว่าอาจจะน่าจะเดาไม่ได้อันนี้
อ
แสดงว่ามีมากกว่า
เออ
่า
ความหวานเหรอคะ
ใช้คำว่าเป็นความพิเศษจริงๆครับเออ
อ่ามากกว่าความหวานเช่นอะไรดีครับ
อะไรครับ
ความแซ่บอะไรอย่างงี้หรอ
เอ้ย
เออ
อาจจะมีหรือเปล่า
เออ
ก็ต้องรอดูครับ
รอดูนะครับทุกคน
นี่ที่พูดมาทุกคนคาดหวังนะว่าจะได้เห็นทั้งหวานทั้งแซ่บ
<laughs> ดีครับ
พริกกี่เม็ดดีคะวันนี้
สองร้อยครับ
อืม
เฮ้ยอ่ะงั้น
เลยเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าปัดตกครกหมดเลยเพราะกินไม่ได้เผ็ดเกิน
อ่ะงั้นงั้นน้ำตาลกี่กิโลดีคะ
เบาหวานเลยนะครับเป็นกิโลเนี่ย
เอออ่ะวันนี้ยอมวันนี้ยอมยอมเป็นเบาหวานหนึ่งวัน
หวานซึ้งครับหวานซึ้งเออ
มันรักษาไม่ได้อะครับ อย่า
ยอมนะยอม
ครับผมก็น้ำตาลสองร้อยกิโลเหมือนกันครับ แต่ว่าปัดตกครกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
เออ
อืม
จบ
อ่ะ จากซีรีส์เราจบแล้วแล้วก็แบบวันนี้มันมี อี พี พิเศษอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะกับความรู้สึกของเราที่แบบเออวันนี้มาได้ร่วมชม อี พี พิเศษกับแฟน
อุ้ยก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทั้งทางอาชีอีแล้วก็ Star Hunter พี่โอพี่เฟิร์สพี่ป๊อปปี้ที่ รวมถึงสปอนเซอร์ของเรามูมีเนาะแล้ว
อืมพี่มุอ่า
ที่ทำให้เกิด Special อี พี นี้ขึ้นมาครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆ
ครับ ตื่นเต้น
ทุกคนเลยที่ support เราตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยัน Special อี พี นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยกับ แฮชแท็ก เฟื่องนคร Special อี พี นะ
ใช่แล้วครับ
ครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะฮะทุกคนนะครับ
กับกระแสตอบรับที่มาถึงเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
ดีใจมากๆครับ ดีใจแล้วก็เกินคาดมากๆนะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เข้าไปอ่านทุกแท็กเลยนะฮะบอกเลยว่าพี่เฟื่องแล้วน้องกลมเห็นทุกคนคอมเมนต์เห็นทุกข้อความนะครับ ก็เราก็ได้รับพลังบวกจากทุกคนมาเยอะนะฮะรวมถึงทั้งทีมเบื้องหลังนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาร่วมส่งตัวละครกับนิยายพร้อมกันครับนะฮะก็ใช้คำว่าแชร์พลังบวกไปด้วยกันนะวันนี้ครับ
โอ้ยแอบบอกนิดนึงอะได้ปะบอกแบบว่านอกเหนือจาก Special อี พี แล้วตอนนี้เฟื่องนครของเรามี on ใน YouTube แล้วทุกคน
อ่า
เออก็จะมี on ทุกวันพุธนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มเพิ่ง on อี พี แรกวันที่ แปด นี้เลย ก็จะไล่ อี พี ต่อ ๆ ไปทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ได้นี่ก็
ใช่แล้ว
แอบไปอ่านในคอมเมนต์ YouTube เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
Special อี พี แล้วก็ Uncut เนี่ยก็จะยังมีอยู่ในเฉพาะอาชีอีเหมือนเดิมนะ
ไม่มี อาชี
อื
ครับ
มในที่เอามาลง YouTube นี่คือยังเป็นเวอร์ชันเดียวกันอยู่เนาะ
อ่าใช่ครับเป็นเวอร์ชั่นของในช่องวันนี่เองครับ
ช่องวัน
เรียกว่าใครที่ยังคิดถึงเราสองคนก็คือไปย้อนดูได้
อืม สามารถดูรีรันได้ครับใช่
ได้
อืมฮึอืมฮึ
แล้วตัวละครจบแล้วเราสองคนล่ะ
อ้าว
อ๋อเราสองคนก็ยังต้องทำงานด้วยกันกันต่อไปครับแหม
โอ้ นั่นใช่ครับยังร่วมงานกันต่อไปครับผม
ยังยังไม่หายไปให้แฟนๆคิดถึงครับยังอยู่
ยังไม่รีบหายไปไหนฮะ
ซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษอะไรต่อจากนี้กันหรือเปล่าคะ
ครับ หลังจากนี้ก็เป็นโปรโมท
โอ้ยตอนนี้ ใช่ตอนนี้ก
เนาะก็จะมีทัวร์มีอะไรอย่างงี้ครับอืม
็ ติดตามในช่องทางของ Star Hunter ได้เลยครับผมก็เดี๋ยววันอีกสองวันก็จะไปสกลนครแล้วก็สิบแปดสิบเก้าก็จะไปเชียงใหม่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับผม อืม
อืมไป
ใช่แล้ว
ครับผม
ทัวร์ทั่วประเทศเลยเอ้ยทั่วทุกภาคเลยอย่างนี้เนาะ
มีทางช่องวันด้วยครับ อ่าของตลาดนัดวันสร้างสุขแล้วก็หลังจากนี้ก็มีทัวร์สี่ภาคครับ
อืมมีความพิเศษอะไรไปฝากแฟนๆแต่ละจังหวัดบ้างคะ
ก็เรียกว่าเอาเรียกว่าเอาเฟื่องนครไปเสิร์ฟถึงที่ต่างจังหวัดเลยฮะเพราะแฟนๆหลายๆคนก็เป็นชาวอ่าชาวต่างจังหวัดนะครับซึ่งเราก็บางทีก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากจะไปเจอกันตัวเป็นๆนะฮะวันนี้ก็เราก็เตรียมตัวกันมาแล้วนะครับก็รอให้ทุกคนติดตามนะฮะอืม
อ่ะอย่างเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ที่แบบ YouTube ใช่ไหมทีนี้อยาก่จะรู้ว่าคือแบบ
ใช
เอ๊ะเราอยากให้ดูซีนไหนเป็นพิเศษที่เราชอบ
อ๋อ
ทุกซีนอยู่แล้วครับ
กัน
ทุก
ห้ามกด
ขอพิเศษพิเศษ
วินาทีครับ
พิเศษทุกซี
หน่อยจะได้แบบว่า
<laughs> พิเศษตลอดเวลา
นห้ามกดข้าม
กลับมาดู
ดูรวดเลยตั้งแต่อี
ไม่ได้ห้ามข้าม
พีหนึ่งยัน
ไม่ได้เลย
สิบสอง ถ้าเกิดดูดูแล้วถูกใจสมัครอาชี
ถูก
วี ไอ พีดูย้อนหลัง
เอ่อ
สิบสองอีพีเลย
อ่างั้นถ้าถ้าอย่างนั้นจะ ให้ดูกี่รอบดี
non stop สิบแปด รอบ
เออ
น้อยไปครับ เออ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างครับ สิบแปด รอบก็โอเคแล้ว
<laughs> ยี่สิบครับ
ใครดูสิบแปดรอบต้องมารับรางวัลหรือเปล่า
อ่ะพอให้รางวัลอะไรฮะไหนดูซิ
คือ ผมยังทำไม่ได้ แต่ว่าใครดู
<laughs>
สิบแปด รอบแล้วมีหลักฐานมายืนยันเดี๋ยวค่อยคิดรางวัลแล้วกันครับ
เดี๋ยวอะไร เออ
เออ
งั้นขอ ซีนที่แบบ ประทับใจของเราสองคน
อืม
อืมอ่ะพี่จ๊อบว่าไง
ของจ๊อบก็ชอบซีนน้ององุ่นครับน้ององุ่นก็เป็นซีนที่หลายๆคนพูดถึงเพราะว่าเราก็ได้เล่นกับผู้พิการทางสายตาและในซีนแล้วก็เราก็เห็นว่าน้องก็ส่งพลังมาถึงเราเยอะเราก็รู้สึกว่ามันก็สะท้อนสังคมได้หลายอย่างว่าแฟนๆของเราก็บางคนก็เหมือนกับว่าเลือกเกิดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าทุกคนเราก็รักทุกคนเหมือนกันนะเพราะทุกคนก็เป็นคนที่ชื่นชมแล้วก็ติดตามในผลงานของเราตลอดอะไรเงี้ยก็เป็นซีนที่ค่อนข้าง
อืม อืม
impact เลยนะครับมีซีนนี้แล้วก็อีกซีนหนึ่งคือตอนที่ไปยืนสารภาพกับเขาร้องไห้ที่พูดถึงแฟนเก่า เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราเศร้าอย่างเดียวแต่เรารู้สึกว่า มันดีนะที่ชีวิตเราครั้งหนึ่งมันจะมีคนที่เข้าใจเรามารับฟังเรื่องของเราแบบเป็นคนที่เราทั้งไว้ใจแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า อ่า dynamic ของตัวละครก็ทั้งซึ้งทั้งโรแมนติกแล้วก็รู้สึกว่ามีคนอีกคนนึงมาโอบรับความทุกข์ของเราใช่ครับ
อืมจริงๆของผมอะชอบหลายซีนเลยแต่ว่าถ้าต่อไปอ่ะเดี๋ยวคู่ที่เขารอสัมภาษณ์อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรตอบ เออ
อ่ะดังนั้นคือซีนอะไรครับ
ที่ลานจอดรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาบอกแล้วกันอีกคู่หนึ่งอ่ะครับของผมก็อาจจะเลือกเป็นซีนที่พี่เฟื่องไปคุยกับแม่ละกันว่าจะไปสัมภาษณ์สื่อเรื่องของการเปิดตัวเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม เปิดตัว
ในการเริ่มทำอะไรสักอย่างอะครับคนรอบข้างของเราสำคัญที่สุดเนาะถ้าเกิดคนรอบข้างของเราไม่ยอมรับอ่ะเราก็คงไม่มีกำลังใจหรือแรงอะไรไปสู้กับกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นซีนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทัดใจแล้วก็คิดว่า
อืม อืม
น่าจะบอกอะไรหลายๆคนดูได้บอกอะไรกับครอบครัวพ่อแม่ที่ดูอยู่ว่าเออเขาก็คือ safe zone ของลูกอยู่นะถ้าเกิดอยากเป็น
อืม
safe zone ของลูกให้ได้ก็ต้องยอมรับในตัวลูกให้ได้เพราะว่าไม่มีใครบนโลกเกิดมาเหมือนกันอืม
อ่าฮะ
โอเคอ่าปิดท้ายก็เดี๋ยวฝากลาตัวละครหน่อยละกันแล้วก็ฝากคู่เราด้วย
อ่าโอเค อ่าฮะ
ครับ ฝากลาตัวละครเหรอฮะ
บอกลาตัวละคร
ใช
บอกลาหน่อย
่
ก็จริงๆอย่างที่หลายๆนักแสดงพูดนะครับว่าจริงๆเรามันไม่มีทางหรอกที่ตัวละครจะ หนีออกจากตัวเราไปได้ครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมาส่งเขากลับเข้านิยายก็ตามแต่ไงเฟื่องนครก็ยังอยู่ในตัวจ๊อบตลอดไปครับและก็จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป นะฮะ ครับผมคุณกรมท่า
เฉพาะตัวละครเหรอมีอย่างอื่นอยู่ในใจด้วยเปล่า
ครับของผม
<laughs>
<laughs> ครับผมผมก็ วันนี้ก็เดินทางมาถึง Special อี พี เนาะแล้วก็ตัวละครน้องกรมท่าเนี่ย Special อี พี ก็เป็นเป็นบทที่ไม่มีอยู่ในนิยายด้วยทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แฟนนิยายก็อาจจะไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราก็จะได้เหมือนได้เห็นตัวน้องกรมท่าเนี่ย
อืม อ่า
หลังจาก จบนิยายไปแล้วด้วยครับก็ วันนี้ก็คือครั้งสุดท้ายแล้วของน้องของกรมท่าเนาะก็ หลังจากนี้อาจจะไม่รู้แล้วว่า
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เป็นแบบ ทุกคนแบบให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเป็นพลังบวกให้ใครหลายๆคนต่อไปซึ่งถ้าใครคิดถึง
อืม
ก็กลับไปดูรีรันใน iQIYI หรือ
ไอซี
YouTube ได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับ
ไอซีต้องรักแล้วแหละเออโอเคขอบคุณค่
ครับผม ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ